นายณภัทรตอบแล้วร้องไห้เมื่อตัวห่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนก พระเอกหนุ่มนายณภัทรถูกตัวแม่ชมพู่อารยา จี้ถามว่าเวลาใบเฟิร์นพิมพ์ชนกไปไหนไกลๆนายร้องไห้จริงไหม เกี่ยวกับเรื่องนี้นายได้เปิดใจผ่านรายการสามแซ่บว่า ไม่จริง ไม่ใช่ไม่ใช่ คือมันก็มีพอไม่ได้เจอกันนานๆ เราไปถ่ายละครเช้าเย็น คือบางทีเวลามันชนกัน ซึ่งชมพู่อารยาถามต่อมาก็มีงองแงบ้างนิดหน่อยใช่ไหม ด้านนายณภัทรตอบว่าก็มีบ่นให้พี่หนุ่มฟัง บ่นคิดถึง นอกจากนี้ นายณภัทรยังเผยอีกว่า ก็พยายามจัดตารางเวลาให้มีเวลาได้เจอกันทั้งคู่ เพื่อไม่ให้กระทบกับงาน มีอะไรก็คุยกัน เข้าใจกัน ถ้าว่างก็เลิกงานไปกินข้าวปกติ ท้ายสุดยังบอกอีกว่า บ้านที่สร้างหลังใหญ่บิ๊กเบิ้มใกล้เสร็จแล้ว แต่ไม่ใช่เรือนหอนะจ๊ะ เป็นบ้านที่สร้างไว้อยู่กับแม่หมูพิมพกาจ้า